มาสอนการบ้านน้องกัน น้องคุณเขียนอันไหนเป็น น้ำมันพืชน้ำมันพืชไหนเป็น
อันนี้น้ำมันพืช
น้ำมันพืช ถูกต้อง เฮ้ยน้ำมันพืชเหรอ น้ำมันพืชไหนช่วยหากันหน่อย
อันนี้
น้ำมันพืชอย่างนั้นแหละผิดลบก่อนเดี๋ยวลบ
กาบะ น้ำมันพืช
ขีดเร็วเร็วเร็ว น้ำปลาไหนคือน้ำปลาที่น้องคุณโยงเมื่อกี้ โยงหาอันที่สองเลยอันที่สองรู้จักไหม อันไหนเป็นซอสพริกซอสนะ ซอสพริก ถูกต้องหาอันที่สาม ไข่อันไหนเป็นไข่ไข่อันนี้ ไข่
หน่อยเดี๋ยวมั่ว
แล้วนมอันไหนเป็นนม เนี่ยนม
น้องขวด
ทุเรียนทุเรียนทุเรียน
ทุเรียน
ทุเรียนนี่ทุเรียน ทุเรียนทั้งสองอันเลย คือทุเรียนทั้งสองอันเลย
แล้ว
อันนี้เป็นครู อันนี้ครู ครูนะ ครูเขียนเลขหนึ่งเขียนเลขหนึ่งเป็นไหม เขียนเลขหนึ่งเป็นไหม นั่นมาเลขเจ็ดแหละมาเดี๋ยวทำให้นะ เราสนัดมือซ้าย
เจ็ดเด้อ
หนึ่งอย่างนี้ โอเค อันไหนเป็นนักเรียนอันไหนเป็นนักเรียน
นักเรียนนะ
นักเรียน
คนไหน
หาดิถือกระเป๋า มาเดี๋ยวเขียนเลขสองให้เขียนเป็นเปล่า
นี่เขียนเป็น
เขียนเลขสองนี่
แบบนี้ใช่ปะ
แบบนี้นี่
อ๋อ ฉันไม่เป็นอ่ะ
ระหว่างเขียน
หนูเขียนเลขนี้เด็กนักเรียน
อันนี้เขียนแล้วนะ
ยัง
ผิดพี่เขียน